นะคะอ่ะมาดูข่าวคราวที่เขาส่งต่อกันในโลกออนไลน์กันหน่อยมีการแชร์แนะนำเรื่องสุขภาพมาอีกแล้วค่ะบอกว่าให้นำเถารางจืดรากต้นแก้วแล้วก็เปลือกแตงโมแห้งเอามาต้มดื่มเขาบอกว่ามันจะช่วยรักษาโรคไตอักเสบได้อย่าเพิ่งทำไปฟังกันก่อนนะคะว่าชัวร์หรือมั่วนิ่มค่ะ
ตรวจสอบแชร์ส่งต่อแนะนำให้เอาเถารางจืดรากต้นแก้วและเปลือกแตงโมแห้งนำมาต้มน้ำช่วยรักษาโรคไตอักเสบได้ ทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกชี้แจงว่าเป็นแชร์มั่วนิ่มค่ะ พืชทั้งสามชนิดไม่พบในงานวิจัยที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ว่าสามารถรักษาไตอักเสบให้หายขาดได้ และยังฝากเตือนว่าผู้ป่วยโรคไตไม่ควรไปซื้อยาสมุนไพรมารับประทานเอง เพราะอาจเกิดผลเสียทำให้ไตมีการทำงานเลวลงกว่าเดิม และการใช้สมุนไพรจะต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์ผู้รักษาด้วย นอกจากนี้ผู้ป่วยโรคไตควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร ซึ่งช่วยในการควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ งดอาหารรสเค็ม งดเครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบของโพแทสเซียมจำนวนมาก ที่โพสต์ที่แชร์มั่วนิ่มนะคะ